ไม่ใช่เฉพาะสินค้าไทยเท่านั้นนะครับที่ต้องการไปเปิดตลาดในต่างประเทศ แต่ว่าสินค้าของต่างประเทศเองครับก็ต้องการเปิดตลาดในประเทศไทยเช่นกัน ล่าสุดนั้นกลุ่มบริษัทเซ็นทรัลและเซ็นทรัลรีเทลในเวียดนามนะครับก็ร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของเวียดนาม จัดงาน Vietnamese Week in Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับนำอาหารทั้งสดและแห้งมาเจาะตลาดคนไทย นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายโดทังไฮรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ร่วมกันเป็นประธานเปิดงาน Vietnamese Week in Thailand สองพันยี่สิบสาม ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ หก ภายใต้หัวข้อ The Magical Taste of Vietnam โดยได้รวบรวมสินค้าคุณภาพที่มีเอกลักษณ์ของชุมชน รวมถึงสินค้าที่มีศักยภาพของเวียดนามมาโปรโมทให้กับคนไทยได้รู้จัก ในงานมีผู้เข้าร่วมจัดแสดงสินค้ากว่า ร้อย บริษัท และก็มีสินค้านำมาจัดแสดงกว่า ห้าร้อย รายการใน ห้า กลุ่มสินค้า ได้แก่ผลไม้สด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เครื่องเทศ ชาและกาแฟ และขนมขบเคี้ยว นายจุรินทร์ย้ำด้วยว่าไทยกับเวียดนามเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดประเทศหนึ่งของอาเซียน ซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนาม โดยการจัดงานในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์แล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการค้าระหว่างกัน กระทรวงพาณิชย์จึงตั้งเป้าหมายเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่าง สอง ประเทศให้ได้ สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปีที่แล้วทำมูลค่าการค้าได้ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับงาน Vietnamese Week in Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับ จะจัดขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ที่บริเวณชั้น หนึ่ง และชั้น สอง ครับ โซนเอเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพ